ครับผมพี่น้อง เวฟรุ่นหัวฉีดครับผม บ่สมควรเป็นอย่างยิ่งเลยครับผมเติมน้ำมันลักษณะแบบนี้ครับผม บ่สั่นเครื่องพังครับผมแต่พอ3เทื่อครับ เดี๋ยวผมสิบอกครับว่าเป็นยังคือเครื่องพังครับพี่น้อง ทำไมถึงเครื่องพังนะครับ มันมีสาเหตุครับผม เวฟรุ่นหัวฉีดครับผมเน่าเร็วน้ำ พังเร็วนะครับ เนาะครับเนาะที่ผมว่าเน่าเร็วพังเร็วก็ สาเหตุเกิดจากอย่างครับผม หนึ่ง รุ่นหัวฉีดนี่ถ้าเติมน้ำมัน ครับผมพี่น้องก่อนอื่นเราก็มาทักทายกันก่อนครับว่า เวฟรุ่นหัวฉีดสาเหตุเกิดจากอะไรถึง มันมีสาเหตุครับผมถ้าในลักษณะที่เราทำกรณีแบบนี้ หัวฉีดนี่จะพังครับผมถ้าทำภายใน3ครั้งนะครับผมครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับพี่น้องเดี๋ยว บ่าวน้องสิบอกเคล็ดลับว่าเพราะว่าพังมาแล้วครับผมสองคันครับผมที่ใส่รถมอเตอร์ไซค์มาครับผมแล้วก็จังได้หูครับพี่น้องเอาเสียงอีหยังเนาะเสียงใครนี่เฮ้ เสียงใครนี่ ไหน สาเหตุที่ รถมาใช้หัวฉีดที่เฮาพังครับผม การเติมน้ำมันสีแดง นี่ห้ามผสมอิหยังครับผมสีแดงนี่สีเผาใหม่ดีครับผม95การเติม ไอ้ น้ำมัน91สีเขียวครับผมก็ถือว่า พอขี่ได้ครับพี่น้องขี่ได้เรื่องขี่ได้อยู่ครับ แต่ว่า มันการเผาใหม่มันสีสะดุดเนี่ยครับผมเพราะว่ารุ่นหัวฉีดนะครับเนาะ สิ่งสำคัญเลยครับผมระบบหัวฉีด งวดก่อน 2-3 คันละครับผม2 คันละที่ผมไปเจอประสบปัญหามาครับผม คือ ห้าม เด็ดขาดเลยครับพี่น้อง ห้ามเด็ดขาดเลยห้ามน้ำมันมืดครับผม ห้ามน้ำมันมืดพ่อ3เทือครับผม 3-4 เทือนี่เอาเลยครับผมคันน้ำมันมืดแบบในถังคันได้จูงได้เข็นครับผมห้ามให้น้ำมันหมดเพราะว่า ระบบหัวฉีดนี่มันจะไปเลยครับผม บางที เฮาซื้อน้ำมันมาบ่สะอาด เปราะเร็วกว่ารถกระบะครับผม รถกระบะรุ่นหัวฉีด รุ่นไฟฟ้านะครับเนาะ เดี๋ยวสิว่าให้ฟังครับผมถึงรายละเอียดนะครับเนาะพี่น้องเนาะ คือครับผมบางครั้งเราน้ำมันนะครับเนาะ บางครั้งเราเติมจากปั๊มจากอะไรก็ถือว่าสะอาดอยู่ แต่ว่าที่เติม สมมติว่าเอาในแกลลอนน่ะแกลลอนเราไปซื้อมาจากปั๊มมันบ่สะอาดนะครับเนาะ เราก็เอามาใส่ถัง เพราะมันเมื่อดูๆครับผมน้ำมันมันก็ไหลลงไปผ่านหัวฉีด มันก็คือคาบูเลยครับผมผ่านหัวฉีดหัวหยังเวลาน้ำมันเมื่อปุ๊บ มันจะมีตะกอนไปติดไปอุดไปตันพอมัน3เทื่อแล้วครับผมพี่น้อง กันพอ3เทื่อ หมดจากนี่นะครับผม นี่แหละครับผมปัญหาหลักของการ เติมน้ำมันจาก ซื้อเอาแกลลอนที่ไม่สะอาดไปซื้อมาแล้วมาเติม ก็มีผลครับผมทำให้ระบบหัวฉีดเจ๊งเน่า ปัญหาหลักปัญหาหนักๆก็คือ ห้ามให้น้ำมันเมิดครับผมรุ่นหัวฉีดถ้าเมิดพอ3เทื่อนี่ไปเลยครับพังเลย รุ่นหัวฉีด มันบ่คือคาบูเลยครับ หัวฉีดนี่เว้ยยกชุดหนึ่งไปซ่อมแต่ละเทื่อนี่เทื่อละ 3-4 พันบาทครับผม 4,000 บาทเพิ่มบางเทื่อเอาไปซ่อมก็บ่ขึ้นครับผมรถพวกนี้มันสะดุดครับ บ่ว่าสิเป็นยี่ห้อใดครับผมเฮาบ่ได้ว่าทุกยี่ห้อนะครับผม แต่ต้องเติมมันที่สะอาดครับผม ปลอดภัย นี่ครับผมเคล็ดลับดีๆครับผมอย่าให้หมดพอ3เทื่อ บางเทื่อ3เทื่อถือว่าโอเค ก็ยังพอขี่ได้ แล้วแต่คัน ครับผม 3-4 เทื่อนี่เอาเลยครับผมสะดุด ครับเราพี่น้องเนาะจะได้ก็ฝากครับผมห้ามเด็ดขาดครับผมเคล็ดลับดีๆครับผม ถ้าอยากให้รถ คันอยากให้รถเฮาทนครับผมพี่น้อง ทนต่อการใช้งานครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมบ่าวน้องก็ได้ประสบพบปัญหากับตัวเจ้าของครับผมแล้วก็ฝากให้พี่น้องได้เห็นว่าการใช้รถระบบหัวฉีดนี่ เราต้องดูแลจังได น้ำมันที่สะอาด แนะนำให้ดีครับผมน้ำมัน95สีแดงครับสีแดงนี่สิโอเคเลยครับพี่น้อง ถ้าเป็นน้ำมันแดง มัน สีดีเผาไหม้ดีบ่มีสะดุดครับผม ถึงสิใส่น้ำมันสีเขียวก็ได้แต่ว่าห้ามให้น้ำมันหมดถังภายใน 3-4 ครั้งหรือว่า ตอนแรกก็ตามผมย้ายมันหมดเลยครับผมให้น้ำมันอยู่ในถังได้ตะเลือดตะเลยครับผมพี่น้องเนาะ โอเคครับผมสำหรับรถรุ่นหัวฉีดข้อห้าม นี่แหละครับผม แต่น้ำมันเครื่องต้องเช็คตามระยะครับผม อย่าให้ขาดครับ อย่าให้ขาดครับผมโอเคครับผม ฝาก เคล็ดลับดีๆครับผมฝากเคล็ดลับดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เรื่องของรถนี่ก็พอหูอยู่ครับผมต่อไปบ้านน้องสีผ้าเบาถึงระบบหัวฉีดครับผม ระบบหัวฉีดว่า ทำยังไงไม่ให้หัวฉีดหรือว่ากล่องไฟไป ผมมีเคล็ดลับดีๆครับผมเอาหัวฉีดของมอเตอร์ไซค์ให้จบก่อนครับผม ถือว่าโอเคนะครับพี่น้องเนาะ อันนี้ครับผมอันนี้ก็สร้างไงครับสร้างเครื่องคือกัน โอเคครับ โอ้โหเสียจ่อย